มีหยุดหรือเปล่าคะวันไหน
หยุดทุกวันพุธจ้าแล้วก็หวยออก
ว่าแล้วเชียววันนั้น
หยุดทุกวันพุธแล้วก็
ตลาดน้ำเนี่ย
หยุดทุกวันพุธแล้วก็หวยออกวันหวยออก ใครที่ inbox มาสั่งน้ำยำเนาะเดี๋ยวหนูรอหนูปิดร้านก่อนนะคะแล้วหนูเข้าไปตอบนะจ้า
น้ำยำนี่ขายยังไงคะ
ขวด40 บาท
ซื้อไปนี่ต้องแช่ตู้เย็นไว้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยบ้านะ อยู่บ้าน แจ้งว่าซื้ออะไรมากินบ้าง ซื้ออะไรอะ แต่พอกินปูอย่างเดียวก็อิ่ม ไม่ต้องกินไอ้พวกผักไอ้นี่แล้ว
ดูดไปเรื่อยๆดูดไปเรื่อยๆดูดเข้าไปเลยดูไปเลยดูไปเรื่อยๆยิ่งดูดยิ่งมัน
โทรมาบอกเรารู้แน่นะมา
โอเคค่ะ inbox ไปแล้วเดี๋ยวหนูตอบกลับนะคะไม่ต้องห่วงหนูตอบกลับแน่นอนค่ะเดี๋ยวรอปิดร้านก่อนนะคะ
ไข่แดงกุ้งสุกไข่แดงกุ้งสุก
โจ๊กกี่หรอ ได้
เผ็ดกลางราดได้ ใส่ข้าวโพดอย่างเดียว อืม อืม
โอ๊ย
ไข่แดงกุ้ง
กุ้งสุก กุ้งตัวใหญ่ด้วย
เนี้ย โอ้
กุ้งเนื้อนั่นนะเนื้อดิ เนื้อสะบึมกึ้มมาก ข้าวโพดจีไหนที่กันนะ
ข้าวโพดอย่างเดียว โอ้ข้าวโพดเยอะจัง ข้าวโพดเพียบเลย ใส่ถ้วยเลยใส่ถ้วยโปร
นั่งนั่งที่ลองกินเนี้ย
ใช่
แม่เอาเข้าไปวางให้พี่โจนั่งกิน อืม สีมันจะเข้ากันนะ
แซ่บแซ่บดาก
เผ็ดนะพี่
ใส่มือนี่ใส่มือ
ฉ่ำมาก
โอเคฉ่ำมากฉ่ำมาก แซ่บจัดประหลัดบอก แซ่บจัดประหลัดบอก
แจ
อืมเนี่ย แซ่บจัดประหลัดบอกโอ้ได้เพียบเลยนะครับ มานั่งกินกันดีกว่า ช้อนเลยจ้าช้อนหน่อย
ช้อนพี่จิตรช้อนให้พี่โจเขา
อ๋อพี่มัน ได้
เอาได้เลยนะปุ๊ก
ไข่แดงข้าวโพดฮะ
จะเอาสีอะไร
อืม
ลายไม่มีแจงนะแม่ลืมซื้อ ลืมให้แม่ซื้อ
เป็นไงพี่โจ
ครับ
เราเป็นไง
อืม
แซ่บนะ
ไข่อร่อย กุ้งสุก เนื้อแน่น
มาได้แหละคุณดูปุ๊บ
ไม่มีฝาใส่
พี่จิตรเอานี้มาใส่ขยะให้พี่โจเขาหน่อย
เออลืมจาน
ไอจานอ่ะ
จานนี่ค่ะ
ก็นี่ไง
น้ำยำเข้มข้น สุดยอด เปรี้ยวเผ็ด หวานเค็มมาหมด รสชาติไม่เหมือนใคร
เชลซีเป็นอะไรนะ
อ่ะอ้าปากพร้อมกันนะครับ
เขาได้ของเล่นไหม
อ้าปากพร้อมกันนะฮะใครมีข้าวสวยพดมาเลย
เล่นไหม
กินพร้อมกันครับ
ของแม่วันนี้
ตัดหอย
ร้านนั้นก็
หนึ่งสองสามอ้ำ
หน้าไก่มาก
อันนี้ไส้กรอกที่ตัดหอยจากไส้กรอก ไม่บอกบอกก็รู้ดิ
เออวันนี้ไปประมาณที่บ้านเพราะว่าซื้อมาให้เชลซีไปเล่นทรายชักอันนั้นที่บ้านนะคะ แดงเนี่ย
แดงเข้าไปโดนกูนะ
ฮะ
ค่ะอะไรจ้า
ที่กระชอนลูๆนะ ดูนะดูนะ
แดง
กดให้เยอะมาก
ปลาร้า
ไอ้นี่ใคร
ก็คิดตามผมแค่100 เดียวนะ
ไปร้านหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ข้าวโพดมันกรอบดี
รสชาติมีด้วยนะเดียวอ่ะ
มันอยู่ในลือไปดูไปฮะดูที่หาเจออะไรชุดเขียวอ่ะ มีชุดเดียวด้วยหรือชุดเดียว
กุ้งขดอยู่แบบ งอตัวอยู่ในหาง <laughs> น่าทานฮะ อ่ะไข่แดงอีก ไข่แดงข้าวโพด นี่ไข่แดงข้าวโพดนะ จัดไป
เดียว
จัดไปสักคำ
มือแล้วยังไม่น่ามา
อ้าปาก
ข้าวโพดอย่างเดียว
พ่อคนละต่างมาไหม
แดงข้าวโพดอย่างเดียวถึง
หนึ่งสองสามอ้ำ
พัดยิ้มหวาน เย็น กินแม่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวพี่แบบพัดมันร้อง พ่อติดหน่อยก็ร้อง ร้องน้ำมันขวด แม่มันตีแค่ตายมันไม่ร้อง เอาน้ำมัน ได้จ้า ก็ได้แจ๊กก็รับแล้ว น่ะขโมยโทรศัพท์เล่นล่างเลยนะอันนั้น
จ้า
ว่ามันไม่กินเขาก็ นอนนะ ดูไอ้นี่เล็กน้อยด้วยกินพันเดียว แม่ไปไหนแล้วนะ
อ๋ออันนี้เรา เดี๋ยวก็มี
อาปากครับหนึ่งสองสามอ้ำ
ตอนนี้เป็นฝ่าย
ไข่มันจะออกเค็มมันๆ
จบเนาะ มะม่วงอย่างเดียว
ไข่แดงแซ่บ
ใส่ยำอ๋อแต่ไม่ต้องใส่ยำเลย
ขอบคุณครับ อ๋อมีน้ำโค้กบริการด้วยครับนี่ แล้วไม่เป็นไร ไอ้ที่เป็นขนๆนี่คือ ของมะพร้าวนะ
วันนี้มีน้องกินค่ะ
ไม่ใช่ขอ
น้องจำได้
ง ข้าวโพด <laughs> เนี่ยเห็นไหมกล้องมันชัดเจนขนาดนั้น เป็นฝอยข้าวโพดนะ ไม่ของคนนะฮะ นี่เห็นไหม
ใช้ฟ้าเขาไม่ยอมอาบน้ำ
ชัดเจน
ใส่ชุดนอนเลย ว่า ไปป่าอาบโรงเรียน ลืมชุดด้วยลืมใส่ชุดนอนมาโรงเรียน
ชอบกินพวกมะกอกมะม่วงอ่ะ
ใส่ข่าวไว้นอนโอ้
เป็นไงพี่โต ตัดไหม
แซ่บจ้ะ
แล้วเนี่ยนอนดู เรียน เหรอ กินแล้วเหรอ โรงเรียนเขาก็โรงเรียนเขาก็ไม่เอาแล้วเรียน
เหมือนใครแน่พี่จิตเหมือนเบียร์เหรอ
ดูนั่นนั่นเหมือนแม่มันนะเหมือนน้องแม่มันนะ
โอ้ยโย
ไอ้น้องน้อยแจงที่มันที่ผู้ชายที่มันนั่งเนี่ย นะ อะไรนะ
แซ่บจัดประหลัดบอก
นี่ป้าไปเที่ยวแล้วไง เที่ยวไหนวะแจง
สงกรานต์ปะ น้องแพร
เป็นนี่ อยากจะลงก็ลง บอก
น้องแพร
ก็ไปป้ากางเต็นท์นอน
ได้พวกใคร
ไม่รู้ไม่ถาม
เดี๋ยวถ้าเนื้อมันหมดขึ้นตัวไม่ได้เรื่อยๆนะ
มันกำลังคบอยู่หลายพวก คนรวยๆเลย
ไปแล้วก็ ไปแล้วก็ป่าไม่รู้มันได้นะเพราะว่าเนี่ย
เนาะ
เรื่องใคร
ได้
เออเรื่องที่แม่ไม่อยู่
พอมันลอยดู
แค่ตอนแรกมันมีมันบ่อยนะเลยเรื่อง
เป็นคนไม่มีตัวตนไปเลยอ่ะอยู่ด้วยกันเนาะ
อื ม
เรื่องข้าวนะ นี่เดี๋ยวถ้าสวิตช์ผมนี่เดี๋ยวก็ มันหยุดขายก่อน
โอเค
ผมก็ได้ตังค์
เดี๋ยวเพื่อนกินน้ำลายนะ เดี๋ยวเป็นบาปหรือเปล่านะฮะ
ตังค์เยอะอะไรต้องไปทำกับข้าว
ไงใครอยากชิมนะฮะ ฝีมือของป้ากบ มากินได้นะที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับแยก ประจวบทำไป
ขอแค่ตังค์เยอะ
ทางไป
ที่ไหน
บ้านน้องเสือนะ
แล้วตกลงข้างบ้านเรียงไม่ทำอะไรกันแน่ แต่บางคนก็ว่าอะไรนั่นจะมาขโมย
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ